สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอวเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของน้องบีมของเรากันบ้างครับ ที่แน่นอนว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตอนเที่ยงคืน ก็มีลงแข่งขันอีกแล้วสำหรับทีมบีมสำหรับทีมชเวลิน ซึ่งก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยครับ ชนะ สาม เซตรวดแต่บีมของเราก็ยังคงไม่ได้ลงสนามสำหรับนัดที่ผ่านมาก็อาจจะเพราะว่าโค้ชอาจจะยังให้บีมซ้อมกับทีมไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเป็นได้ครับ เราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าบีมจะได้ลงสนามเต็มๆในนัดที่เท่าไหร่กัน แต่คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์ความน่ารัก ความอบอุ่นของบีมที่เห็นแล้วอบอุ่นมากๆเลย ระหว่างบีมกับเพื่อนร่วมทีม เป็นโมเมนต์น่ารักดีต่อใจระหว่างบีมกับเพื่อนๆที่ได้ออกมาเต้นด้วยกันครับทำคอนเทนต์ด้วยกันก่อนที่จะมีการแข่งขันนั่นเอง ก็ถือว่าบีมกับเพื่อนๆดูจากคลิปแล้ว ทุกคนก็แฮปปี้แล้วก็ดูลงตัวกันครับ ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่มีความสนุกสนานฮาเฮ และอย่างสาวไทยของเราก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นขาประจำในเรื่องของการเต้นการผ่อนคลายต่างๆ ให้กับเพื่อนๆร่วมทีมได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว แล้วยิ่งมาเจอกับสภาพแวดล้อมของเพื่อนๆที่น่ารักแล้วก็ดูสดใสแบบนี้ ถือว่าบีมก็น่าจะโอเคกับเพื่อนๆมากๆเลยล่ะครับ ก็เอาเป็นว่ามาให้กำลังใจบีมกันครับ ไม่แน่ใจว่าเธอจะได้ลงเป็นตัวจริงในสนามไหน เอาเป็นว่าให้กำลังใจบีม เชื่อว่าบีมทำได้อยู่แล้วครับ